รัฐพนศรีในนามของตัวแทนคณะผู้จัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายโคราชคลาสสิกนี้ดังนี้ การแข่งขันกีฬาเพาะกายจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพและความแข็งแรงของ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปเห็นความ
เป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับสำหรับ โคราชคลาสสิกนะครับเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้คนนะครับในการที่จะ ซ้อมนะครับฝึกซ้อมร่างกายอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อ ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ ส่งเสริมในด้านการเป็นเลิศในด้านกีฬาด้วยนะครับ
สนับสนุนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ มีนาแล็บไทยแลนด์นะครับ วีฟิตฟิตเนสเซ็นเตอร์นครปฐม คุณณัฐนันท์วงศ์เลิกดี คุณอาลีทเวชเชน เจ็ดแปดเก้า ฟิตจังหวัดสงขลานะครับ เก้ากฤษณาสกุลมาศวงช้างยิมโคราช
It up for sure. Both our hands were up, drinks was in the cup. She showed me some love.
ลำดับต่อไปนักกีฬาหมายเลขหนึ่งเจ็ด เรานักกีฬาชุดแรกนะครับถอยหลังกลับไปยืนที่จุดเดิมครับชุดที่สองเดินขึ้นไปเลยครับหนึ่งเจ็ดให้ทราบนะครับอีกครู่หนึ่งครับจะเป็นพิธีเปิดและหลังจากนั้นก็จะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับนะครับเพื่อที่จะ จะเริ่มพิธีเปิดการแข่งขันนะครับขอเชิญทเวนตี้วันนครราชสีมาครับ ช้างยิมโคราช คุณเอกนิติไกรติ้ง พลตู้ดา ฟิตเนสชีวิตติดเหล็ก คงเจริญร้านตัดผมชาย ครับขอ